อ่าผมจะเอาเรื่องนี้ให้ครบถ้วนไปก่อนน้อง คือ คืนนี้มุมหนึ่งมันก็หดหู่นะ อ่าไปดูคลิปไหมที่เรานำเสนอตอนท้ายรายการน่ะ
เรื่องเด็กชายในชุดลูกเสือค่ะ
ครูโรงเรียนบัวเชษวิทยาที่สุรินทร์ครูโสพล โพสต์คลิป แล้วก็ใส่ข้อความว่ายังไงนะก่อนจะดูคลิปน้องทบทวนอีกที
วันนี้ผมคงจะนอนไม่หลับถ้าไม่ได้โพสต์สารนี้ออกไป
อืม
เด็กนักเรียนชายอายุ สิบสาม ปีเป็นลูกศิษย์ผมถูกนำตัวไปจากโรงเรียนในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวที่อยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต
อืม
ครูโสพลเล่าว่านักเรียนคนนี้มีแม่เป็นชาวกัมพูชานะคะแล้วก็นำน้องเนี่ยเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่น้องยังเป็นทารกแล้วคุณแม่ก็มามีสามีเป็นชาวไทยอยู่ที่อำเภอบัวเชษเด็กเนี่ยไม่เคยกลับไปที่กัมพูชาเลยเติบโตในประเทศไทยใช้ชีวิตในประเทศไทยพูดภาษาไทยเรียนหนังสือที่นี่มาตลอดจนถึงปัจจุบัน
และ
ไม่สามารถจะพูดอ่านหรือเขียนภาษากัมพูชาได้เลย
แล้วเด็กคนนี้เนี่ย
เป็นนักเรียนดีเด่นจบชั้นประถมศึกษาด้วยเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็มีความสามารถด้านดนตรีกีฬาและวิชาการ
อืม
บอกเหตุการณ์เริ่มต้นในเช้าวันเมื่อวานนี้หลังเคารพธงชาติมีรถตำรวจมารับตัวนักเรียนจากโรงเรียนไปยังสถานีตำรวจครูและเพื่อนครูรู้สึกใจสลายเมื่อเห็นนักเรียนและแม่ร้องไห้ตลอดเวลาที่โรงพัก
อืม
แม่เด็กอยู่ในภาวะหวาดกลัวพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าถ้าต้องถูกส่งกลับกัมพูชา พวกเขาจะไม่มีที่อยู่อาศัย
เพราะไม่มีบ้านแล้วที่กำปงจามมิหนำซ้ำก็ห่างไกลพอๆกับกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
คือกลับไปก็ไม่มีบ้านแล้ว เพราะอยู่ในเมืองไทยมายาวนานถูกไหม อ่าทั้งนี้ ครูโสพลบอกนักเรียนที่โรงพักเนี่ยต้องเปลี่ยนจากชุดลูกเสือเป็นชุดไพรเวท
เพื่อเตรียมถูกนำไปฝากขังที่ด่านกาบเชิง
อืม
แล้วรอจนผู้ต้องหาครบสิบคนก็จะถูกส่งตัวต่อไปยังด่านสระแก้วต่อไป
อืม
วอนขอความเห็นใจในฐานะเพื่อนมนุษย์บอกแม่นักเรียนและแม่จะเข้ามาในประเทศไทยโดยผิดกฎหมายแต่เด็กคนนี้ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนและเติบโตอย่างบริสุทธิ์ใจในสังคมไทย เรียกร้องให้หยุดล่าแม่มดทั้งในชีวิตจริงและในโลกโซเชียล
ครูเนี่ยก็บอกว่าตำรวจเขาก็ปฏิบัติตามหน้าที่ตามกฎหมายแหละ
เพราะมีผู้ไปแจ้งความทุกคนที่อยู่ที่สถานีตำรวจเนี่ยแสดงความเห็นใจแต่ว่าต้องทำตามหน้าที่
คลิปอ่ะ
ต้องเดินก้าวไปข้างหน้าแล้ว ไทยอันนี้ก็เป็นเงินที่โรงเรียนช่วยกันระดมมาให้หนู เก็บไว้
ขณะที่นักข่าวเราสอบถามกับผู้กำกับบัวเชษฐ์พันตำรวจเอกสรายุทธอัศราวุฒิศรีวิทูลศักดิ์ ท่านให้ข้อมูลว่ามันเป็นเพราะมีพลเมืองดีมาแจ้งความ
ว่าพบเห็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมาอาศัยอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เป็นเวลานานค่ะก็สั่งสายตรวจลงพื้นที่ไป
เจ็ดโมงเช้าเมื่อวาน
ก็พบตัวแม่ของน้องค่ะหญิงชาวกัมพูชาคนนี้ซึ่งหลบหนีเข้ามาอยู่ในพื้นที่ประมาณสิบกว่าปีแล้วก็มีน้องนี่แหละเป็นลูกติดกับสามีกัมพูชาหนึ่งคน
โดยมีลูกติด มาอาศัยที่บ้านซึ่งสามีใหม่เนี่ยเป็นคนไทย
แต่ว่าตอนที่ลงพื้นที่ที่บ้านเนี่ยพบแต่แม่ไม่พบลูกนะคะเพราะว่าเด็กเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียน
ตำรวจก็เลยต้องนำกำลังไปที่โรงเรียนบัวเชษวิทยาแปดโมง
แปดโมงก็ไปเจอน้องอยู่ที่โรงเรียนก็ได้เชิญตัวทั้งแม่ทั้งลูกมาที่โรงพัก
อืม
ซึ่งแม่เด็กก็รับสารภาพว่าหลบหนีเข้ามาในประเทศไทยตามช่องทางธรรมชาติค่ะโดยเอาลูกชายมาด้วยเพราะไม่มีงานทำไม่มีบ้านอยู่ที่กัมพูชาก็เลยมาหางานทำที่จังหวัดสุรินทร์ลูกอยากให้ลูกได้เรียนก็เลยไปเขียนคำร้องให้ลูกจนกระทั่งเด็กเนี่ยได้เรียนหนังสือ
ตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่เพราะลักลอบเข้ามาแม้จะสิบกว่าปีแล้วอ่ะ
แจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ะ
แล้วก็ส่งตัวให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองผลักดันกลับสู่กัมพูชาในวันนี้ ผู้กำกับบอกว่า
บอก หนนี้การแจ้งความครั้งนี้เห็นใจและหนักใจมากนะคะเพราะผู้กำกับเองก็สงสาร
อืม
แต่ก็อยากจะให้ประชาชนเข้าใจสถานการณ์ด้วยว่าตอนนี้สถานการณ์ชายแดนมันไม่ปกติ
อืม
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำตามหน้าที่อย่างเข้มงวดถ้าตำรวจไม่ดำเนินการตำรวจก็จะโดนข้อหามาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะคะ
อืม
ก็แนะนำไปว่าถ้าอยากจะกลับมาจริงๆเนี่ยให้เข้ามาตามกฎหมายให้เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายอะค่ะเพื่อที่เด็กจะได้มาเรียนได้
อืม อ่ะ นี่ก็เป็นข่าวสะท้อน เหตุการณ์อยู่ข่าวหนึ่ง
อืม
ท่านผู้ชม